สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ TheTwo Channel นะครับเกิดอะไรขึ้นที่สนามเวมบลีย์นะครับในเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกกลุ่ม K นะครับระหว่างทีมชาติอังกฤษพบกับแอลเบเนีย และก็เป็นอังกฤษนะครับที่เอาชนะไปได้2-0 สวยงามเลยนะครับในเกมนี้ ก่อนจะไปว่ากันต่อนะครับผมขออนุญาตฝากพี่ๆทุกท่านเลยนะครับในเรื่องของการสนับสนุนช่องของผมได้ตาม QR Code ที่ขึ้นทางหน้าจอนี้ได้เลยนะครับขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกกำลังใจด้วยขอบพระคุณมากๆครับ ฟอร์มการเล่นของอังกฤษวันนี้ดีมากแล้วก็เป็นเกมแรกของทูเคิลด้วยหลังจากที่เข้ามาคุมทีมชาติอังกฤษวันนี้ยอดเยี่ยมมาก 4-2-3-1 ของอังกฤษวันนี้พอเล่นจริงๆตัวของโจนส์ที่ยืนเป็นมิดฟิลด์ตรงกลางคู่กับไรซ์จะเหลือไรซ์แค่คนเดียว และแบ็คขวาอย่างไคลวอลเกอร์และก็แบ็คซ้ายตัวของลุยส์เคลลี่ ก็จะดันกันขึ้นมาแต่ไม่ได้หุบเข้ามานะครับไม่ได้ invert เข้ามาตรงกลางสนามแต่เป็นเหมือนกับฟูลแบ็กธรรมชาติ 4-2-3-1 ของทูเคิลมันก็เลยทำให้เกมรุกของพวกเขาเวลาขึ้นไปเล่นสิ่งหนึ่งที่ผมชอบเกมของทูเคิลนั่นก็คือการขึ้นเป็นทีมลงก็ลงเป็นทีมและขึ้นไป pressing สูงเข้าใส่แอลเบเนีย และที่สำคัญไม่ฝืนเล่น เมื่อไหร่ก็ตามที่อังกฤษเคาะบอลกันไปนะครับเก็บบอลไว้กับตัวและหาช่องทางเพื่อเจาะแอลเบเนียถ้าไม่มีช่องถ้า มันจ่ายไปแล้วโอกาสที่จะเสียบอลมากกว่านักเตะอังกฤษจะไม่ทำ เลือกที่จะคืนกลับมาหลัง เราถึงเห็นจังหวะการเคาะบอลสั้นๆของอังกฤษและพอมีช่องเมื่อไหร่นะครับเราจะเห็นว่าแบ็คทั้งสองฝั่งทั้งตัวของเคลลี่เชงแล้วก็ตัวของไคลวอลเกอร์ด้วยจะวิ่งหุบเข้าไปเพื่อไปถมตรงช่องว่างและจะมีนักเตะของอังกฤษคนหนึ่งนะครับยกบอลข้ามไปไม่ว่าจะเป็นไรท์คอนซ่า เหล่านี้สามารถที่จะยกบอลข้ามแนวรับได้หรือแม้กระทั่งตัวของไคลวอลเกอร์เองในทางขวา ฝั่งซ้ายก็เหมือนกัน เราจะเห็นการแลบขึ้นไปของเคลลี่ด้วยนี่คือเกมที่ดีของทูเคิล ในเรื่องของการขึ้นไปขึงเกมและที่สำคัญเวลาที่อังกฤษเสียบอลมีจังหวะเสียบอลไหมมีพอเสียบอลปุ๊บเนี่ยนักเตะของอังกฤษจะเข้าไป pressing หรือเข้าไปหาคนที่ไม่มีบอลอยู่ คือคนต่อคนเลยนะครับเพื่อไม่ให้บอลเนี่ยมันหลุดขึ้นไปมีโอกาสที่จะเสียประตูเหมือนกันสำหรับอังกฤษถ้าเกิดพลาดในจังหวะการลุม press ตอนที่พวกเขาเองเสียบอล เรายังเห็นท่าทางอยู่นะ นักเตะหลายคนของอังกฤษนะครับเวลาที่ได้บอลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไรซ์เองไคลวอลเกอร์เองเราจะเห็นการชี้ไม้ชี้มืออยู่ว่าให้ออกบอลไปทางซ้ายออกบอลไปทางขวามีการพูดคุยกันในระหว่างเกมนะว่าให้ออกบอลไปข้างหน้าออกบอลข้ามแนวรับอะไรแบบนี้ยังคงมีอยู่ ก็เข้าใจได้ครับ 1 ผู้จัดการทีมใหม่ระบบใหม่การเล่นมันก็ยังไม่ได้ smooth มากขนาดนั้นแต่ไอความไม่ smooth ของอังกฤษนะวันนี้เราเห็นและใช่ชัดเลย เกมอังกฤษดีมากและรูปแบบการเล่นที่ดีด้วยแอลเบเนียเองเล่นด้วยความอดทนและรอจังหวะของพวกเขาแต่รอแล้วก็รออีกนะเพราะว่าอังกฤษกว่าจะเสียบอลแต่ละครั้งเนี่ย มันก็ยากเหมือนกัน พอเสียบอลไปแต่ละครั้งนะครับนักเตะของอังกฤษเนี่ยรุมเข้าแย่งเร็วทันที และประตูแรกของอังกฤษก็มาครับจากจังหวะของจูดเบลลิงแฮมแทงทะลุช่อง คือผมก็ไม่รู้ว่าแกแทงแบบนั้นได้ยังไง และเคลิสเองเติมขึ้นไปในจังหวะพอดีมาก น้ำหนักบอลของจูดเบลลิงแฮมที่ต้องชมเลย ยอดเยี่ยมจริงๆ แทงทะลุไปแล้วเคลิสพุ่งเข้าไปในกรอบเขตโทษเพื่อคือผมมองว่าจังหวะที่เคลิสหลุดเข้าไปอ่ะยังไงก็ติดบล็อก แต่เคลิสยิงฉลาดมากนะครับ เลือกยิงรอดขาผู้รักษาประตูเข้าไป 1-0 และเป็นประตูแรกของเขาในนามทีมชาติด้วยยอดเยี่ยมเหมือนกัน สิ่งหนึ่งที่น่าสังเกตนะผมเชื่อว่าแฟนๆของอาร์เซนอลน่าจะชื่นชมอยู่เหมือนกัน ร่างกายของเคลิส คือจากวันช่วงแรกๆของต้นซีซั่นจนถึงเกมเนี้ยผมรู้สึกว่าร่างกายของเคลิสเองดูแล้วหนาขึ้น กล้ามเนื้อดูมัดใหญ่ขึ้น ผมไม่รู้ว่าแฟนๆของอาร์เซนอลเองหรือแม้กระทั่งคนที่ดูบอลน่ะเราเห็นเคลิสมาสักพักใหญ่แล้ว ตั้งแต่ที่เขาก้าวขึ้นมาเล่นชุดใหญ่ให้กับอาร์เซนอลช่วงนั้นเนี่ยเรายังดูตัวเขาบางๆอยู่เลยนะ แต่พอกาลเวลามันผ่านไปครับร่างกายดูเติบโตขึ้น และตอนนี้ผมรู้สึกว่ามัดกล้ามเนื้อของเคลิสเองดูตันมาก ดูแน่นมาก ยอดเยี่ยมมากและเขามีความเร็วด้วย และการอ่านเกมอ่านจังหวะ วันนี้เราเห็นเขาทำสวยๆ จังหวะที่อังกฤษโดนโต้มา มีจังหวะที่ตัวของเบิร์นเนี่ยลื่นบ้าง ถูกใจทะลุมาบ้าง และตัวของเคลิสก็วิ่งเข้าไปรอง เป็นไปซ้อนแนวรับของตัวเองเพื่อให้ทีมมันเล่นง่ายขึ้น นี่คือข้อดีของเคลิสเหมือนกันในเกมนี้ คอนซ่าแดนเบิร์นจับคู่กันแล้ว เบิร์นยังมีคือพอมันเป็นเกมเร็วครับ เบิร์นมันก็จะมีจังหวะที่เขาลื่นบ้างกลับตัวบ้าง เบิร์นยังคงมีความช้าอยู่แต่ว่าในเรื่องของความช้าทดแทนมาด้วยความยืนในตำแหน่งที่ดี 2 คือลูกกลางอากาศ วันนี้อังกฤษได้ประโยชน์จากแดนเบิร์นในเรื่องของลูกเตะมุม ลูกกลางอากาศมาก เขาสกัดได้ดีการเข้าบอลการอ่านเกมของเบิร์นยังคงยอดเยี่ยม ไม่แปลกใจครับที่นิวคาสเซิลได้แชมป์ลีกคัพมา และแดนเบิร์นนี่แหละคือหนึ่งในส่วนสำคัญด้วยเหมือนกัน คอนซ่ายืนดีจริงๆ เข้าบอลเร็วอ่านเกมขาดซ้อนเพื่อนได้ทันจังหวะการสกัดบอลโอ้โหเด็ดขาดเหลือเกิน คอนซ่ายอดเยี่ยมเหมือนกัน คายวอลเกอร์แม้จะไป ค้าแข้งเปลี่ยนจากแมนซิตี้ไปอยู่เอซีมิลานผมว่าสภาพร่างกายแกดูดีขึ้นนะ ดูดีขึ้นแล้วคายวอลเกอร์ยังคงเล่นในระดับสูงได้ต่อไปอย่างแน่นอนเดคลันไรซ์มายืนตรงกลาง ยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรับเก็บกวาดทุกอย่างเก็บบอลเล่นเชื่อมกับเพื่อน ทำได้ดีตามแบบฉบับของไรซ์ ส่วนโจนจริงๆ จะต้องตามกราฟิกนะครับ จะยืนคู่กับไรซ์ตรงกลางสนาม แต่พอเวลาที่พวกเขาเล่นเกมรุก ตัวของเคอร์ติสโจนจะไปอยู่ที่ควรจะอยู่ นี่คือมิดฟิลด์ที่ทำหน้าที่ครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่อังกฤษต้องการนักเตะใครสักคนหนึ่งอยู่กลางสนามอยู่ตรงไหนก็ได้มุมไหนของสนามที่ต้องการคนไปอยู่ตรงนั้น โจนจะเป็นคนนั้นให้ครับ นี่คือข้อดีของเคอร์ติสโจนและดีทั้งเกมกับลิเวอร์พูลเองรวมกับทีมเกมทีมชาติเกมนี้ด้วยเชื่อมไปหมด นี่คือข้อดีของเขาและทำหน้าที่ได้ดีมากครับสำหรับตัวของโจนตรงกลางสนามจูดเบลลิงแฮมไม่ต้องพูดถึงโอกาสวันนี้เขามีประมาณสัก2หน ที่จังๆเลยนะ จังหวะที่หลุดเข้าไปยิงแล้วติดผู้รักษาประตูอีกจังหวะหนึ่งได้พุ่งมงติดผู้รักษาประตูเหมือนกัน วันนี้หนึ่งในคนน่าจะมีชื่อทำประตูนั่นก็คือตัวของจูดเบลลิงแฮมด้วยเหมือนกัน น่าเสียดายมากครับ ไล่มาเลยนะ พอจูดเบลลิงแฮมไปแล้วทำหน้าที่ได้ดีแฮร์รี่เคนไม่ต้องพูดถึงครับ ความยอดเยี่ยมและดูวันนี้สภาพร่างกายของเคนผมว่าอยู่ในจุดที่เป็นเคนอะหลายในเกมฟุตบอล ยูโร 2024 ลากกันยาวมาสักพักหนึ่งอะเราจะเห็นร่างกายของเคนดูแล้วไม่เต็มร้อย แต่วันนี้พอเคนเข้าสู่โหมดเต็มร้อยของเขา นี่คือร่างทองจริงๆ จังหวะการเล่นเนียนตาลงมาเชื่อมเกมเล่นเป็น deep lying forward ได้เลย ลงมาเชื่อมเกมลงมาแล้วโหมีจังหวะวิ่งไปจนถึงเก็บบอลลงไปอยู่ตรงกลางสนามด้วย แล้วก็เปิดยาวไปให้แรดฟอร์ดโฉบเข้าไปด้วยเหมือนกัน แต่แรดฟอร์ดเอาบอลไม่อยู่ถ้าพักจังหวะนั้นได้แล้วได้วอลเล่หรืออะไรสักอย่างผมว่าจะเป็นจังหวะที่สวยมากของอังกฤษในช่วงของครึ่งแรก ครึ่งแรกเนี่ยแล้วก็ไปฝั่งซ้ายนะครับเป็นตัวของมาคัสแรดฟอร์ดพูดให้จบไปเลยแล้วกันแรดฟอร์ด ผมว่าหลังจากที่เขาถูกปล่อยตัวยืมออกไปไปสู่แอสตันวิลล่าความมั่นใจดูมีมากขึ้นจริงๆ แล้วอยากเล่นกับบอลไปกับบอลนี่คือข้อดีของแรดฟอร์ด แรดฟอร์ดมีความเร็วครับแล้วเขายึกยักไม่ต้องยึกยักมากใช้ความเร็วกระชากหนีคู่แข่งเพราะมีความเร็วอยู่แล้วและไอ้เทคนิคของเขาที่กระชากเข้าขวาเนี่ย หรือแม้กระทั่งไอ้จังหวะที่เขากระชากไปอะแล้วมันจะมีคนวิ่งสอดขึ้นไปอย่างจังหวะของจูดอะครับ พอแรดฟอร์ดเองวิ่งขึ้นไปแล้วไหลบอลไปแทงทะลุเข้าไปเนี่ยผมว่าจังหวะแบบนี้แหละที่อังกฤษต้องการเหมือนกัน เราจะเห็นปีกของอังกฤษในหลาย ๆ ครั้งนะครับที่โยกหลอกคู่แข่งแล้วก็รอจนกระทั่งบอลมันนิ่งแต่แรดฟอร์ดเป็นคนถนัดมากนะครับในการกระชากไปกับบอลแล้วไหลบอลนิ่ม ๆ แบบอย่างที่เราเห็นในเกมนี้นี่คือความยอดเยี่ยมของแรชฟอร์ด เรายังไม่ได้เห็นความคมของเขานะเมื่อไหร่ก็ตามที่ผมว่าแรชฟอร์ดกลับไปอยู่ในจุดใกล้ๆความพีคของตัวเองอ่ะคือการล็อกบอลเข้าขวาแล้วซัดด้วยขวานั่นแหละ ยึกยักยึกยักแล้วก็ชากเข้าขวาแล้วก็ตะบันเต็มๆนั่นคือจุดเด่นของแรดฟอร์ดอีกจังหวะหนึ่งเดี๋ยวรอเลยผมเชื่อว่าเดี๋ยวเขาจะกลับคืนสู่ความเป็นแรดฟอร์ดให้เราได้เห็นเหมือนกัน เคนพูดไปแล้วเหลือคนเดียวครับนั่นก็คือฟิลโฟเดนวันนี้ ไม่พูดถึงไม่ได้จริงๆ ผมเสียดายมากผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นกับโฟเดนตั้งแต่ที่เขาเจ็บไปแล้วกลับมาเขายังไม่สามารถหาฟอร์มเก่งของตัวเองได้ไม่ว่าจะเป็นเกมกับซิตี้เองหรือแม้กระทั่งเกมนี้มันชัดมาก โฟเดนเล่นให้กับอังกฤษแบบผิดคนเลยอ่ะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับโกลเด้นบอยของอังกฤษเหมือนกันคือในยุคนึงเนี่ยผมมองว่า คือไม่มีใครปฏิเสธฟิลโฟเดนแน่ๆคือเล่นตรงไหนก็ได้อะวันนี้เขาถูกจับไปยืนเป็นปีกขวาให้กับอังกฤษแต่ว่าพอเล่นจริงๆแล้วไปข้างหน้าก็ไม่ได้กลับมาก็ครองบอลก็แปลกๆจังหวะเชื่อมมันดูเกร็งไปหมดผมรู้สึกว่าตัวของโฟเดนเองมีความเกร็งตรงนั้นด้วยเหมือนกัน เหมือนกับหลังเกมนะครับทูเคิลให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับฟิลโฟเดนว่าเขาขาดความมั่นใจ ผมว่ามันก็มีส่วนนะ แต่ผมแค่รู้สึกว่าจังหวะการเล่นของโฟเดนมันดูไม่ธรรมชาติครับ มันดูเกร็งๆไปหมดเลยว่าจะทำอะไร จะทำอะไรมันก็ดูขัดๆดูเกร็งๆไป วันนี้โจนส์กับโฟเดนพยายามประสานงานกันแล้วนะครับ ครึ่งหลังเนี่ยเราเห็นชัดเลยว่าโจนพยายามจะเอาบอลไปให้กับโฟเดนในกรอบเขตโทษ เพื่อจะเรียกความมั่นใจของเพื่อนกลับมาเหมือนกัน แต่บอลมันไม่ถึงบอลมันติดผู้เล่นของแอลเบเนียนิดๆหน่อยๆติดนิดๆหน่อยๆบอลมันก็เลยไม่ถึงโฟเดนชัดเจนแบบนั้น ผมว่าประตูมันอาจจะช่วยเขาได้ก็ได้นะ หมายถึงว่าการทำประตูหรือพังประตูของโฟเดนมันอาจจะช่วยกระตุ้นฟอร์มการเล่นเขาขึ้นมา แต่ต้องยอมรับจริงๆครับว่าวันนี้ฟอร์มการเล่นของโฟเดนกับอังกฤษ คือทูเคิลให้เวลาเขานานเหมือนกันนะ ไม่ได้อยู่ดีๆเปลี่ยนออกคืออยู่ประมาณสัก 70 นาที ทูเคิลถึงเปลี่ยนเอาปีก2ฝั่งออกนะครับให้โบเว่นลงมาทำหน้าที่แทน แล้วก็เอาถอดตัวของมาคัสแรดฟอร์ดด้วย แล้วก็ส่งตัวของแอนโทนีกอร์ดอนลงมา ในช่วงประมาณนาทีที่ 70 นี่แหละ ก็เปลี่ยนลงมา แต่พอเปลี่ยนลงมาคือ 70 นาทีในสนามของโฟเดนผมมองว่าไม่ผ่านจริงๆ พอไม่ผ่านผมไม่รู้เหมือนกันว่าเกมในวันจันทร์ในคืนวันจันทร์ที่คาบเกี่ยวกับวันอังคารในตามเวลาของบ้านเรานะ 2:45 เนี่ยฟิลโฟเดนน่าจะเป็นผู้เล่นสำรองทูเคิลผมเชื่อว่าทูเคิลน่าจะให้โอกาสคนอื่น รวมไปถึงตัวของแรดฟอร์ดอาจจะต้องถูกถอดออกไป เพราะว่าดูในรายชื่อนักเตะทีมชาติอังกฤษที่ติดมาเนี่ยโห ผมว่าพร้อมที่จะมีการสลับหมุนเวียนให้คนอื่นได้โอกาสได้ลงสนามบ้าง วันนี้โชว์ฟอร์มไม่ออกผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าโฟเดนจะต้องไปเรียกความมั่นใจก็คงต้องไปว่ากันในเกมลีกแล้วล่ะ ว่าโฟเดนจะไปคืนฟอร์มกับแมนซิตี้มากน้อยแค่ไหน แต่วันนี้ โอกาสของอังกฤษที่มีในช่วงครึ่งแรกเนี่ยผมว่าน่าจะสัก3น่าจะสัก3โอกาสของอังกฤษเยอะมากในครึ่งแรกนะครับ ครึ่งหลังอ่ะผมว่าก็มีแต่ยังไม่เข้มเท่ากับครึ่งแรก วันนี้อังกฤษน่าจะเอาชนะแอลเบเนียไปได้สักประมาณ ผมว่าไม่ต่ำกว่า 4 หรือ 5 ประตู ครึ่งแรกเนี่ยก็มีจังหวะของเบิร์นได้มงนะแล้วก็ตัวของจูดเบลลิงแฮมที่หลุดเข้าไปแล้วก็ไปยิงติดผู้รักษาประตู แล้วก็ครึ่งหลังเนี่ยก็มีจังหวะที่ ตัวของจูดได้มงทิ้งตัวมง แล้วก็มีแฮร์รี่เคนที่แปรซ้ำจังหวะนั้นแล้วก็บอลก็ไปติดผู้เล่นของแอลเบเนียอีกเหลือจะเชื่อเหมือนกัน คือโอกาสมันเยอะครับในเกมนี้ของอังกฤษที่น่าจะนำห่างหรือแม้กระทั่งเอาชนะแอลเบเนียมากกว่า 2 ประตูในเกมนี้ ส่วนประตูที่ 2 ที่เกิดขึ้นอันนี้ความยอดเยี่ยมจริงๆ เดแคลนไรซ์โยนบอลจากกรอบทางด้านขวาในกรอบนอกกรอบเขตโทษนะครับโยน cross เข้าไปให้กับแฮร์รี่เคนแฮร์รี่เคนตอนนั้นถูกประกบอยู่ในโดยนักเตะของแอลเบเนีย เขาเล่นเหลี่ยมนะครับดึงตัวเอาไว้ขืนตัวไว้ นักเตะของแอลเบเนียก็ถลำไป ดูดเอาเท้าดูดบอลลงมานะครับอย่างกับเอาแม่เหล็กไปดูดบอลมาลงมานิ่มๆมากแล้วนิ่งจริงๆ คือประตูที่2นี่ผมอดชื่นชมตัวของเคนไม่ได้คือทำดีจริงๆแล้วนิ่งมากไม่มีลุกลี้ลุกลนใดๆนะครับเอาบอลลงมาดึงบอลเข้าขวา รอจนกระทั่งบอลมันนิ่งและส่งตัวได้ดี balance ได้ดีแล้วคือนักเตะของแอลเบเนียที่กำลังจะเข้ามาขวางขวางก็ขวางไปครับเคนเลือกปั่นอ้อมตัวเลยบอลพุ่งเสียบมุมเข้าไป หมดสิทธิ์เซฟหมดสิทธิ์ทุกอย่างเลยขนาดเข้ามานักเตะของแอลเบเนียเข้ามาบล็อกทางยิงของเคนเร็วแล้วนะครับแต่ว่ามุมที่มี เคนทำได้ครับ2-0เอาชนะไปได้นะครับโดยประตูได้ประมาณนาทีที่78นี่แหละ ยอดเยี่ยมมากนะครับสำหรับในเกมนี้สำหรับอังกฤษในเกมนี้ที่เอาชนะแอลเบเนียไปได้อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเรื่องของแอนโทนีกอร์ดอนเนี่ยพอถูกเปลี่ยนลงมาเกมของอังกฤษก็ไปตามจังหวะของเกมแต่สุดท้ายครับช่วงท้ายเกมจริง 90+3 ไปแล้ว กอร์ดอนวิ่งเข้าไปแย่งบอลทางมุมทางฝั่งซ้ายของสนามนะครับ ปรากฏว่าตัวเขาก็ล้มลงไปและกรรมการก็เป่านกหวีดยาวหมดเวลาไปเลยจังหวะที่กอร์ดอนนั้นล้มลงไปนอน ก็ผู้เล่นก็เข้ามาพูดคุยกัน ปรากฏว่าผมก็พอมองดูนะว่าพอเป่านกหวีดเป่า ภาพในสนามครับมันก็ดึงภาพกว้างขึ้นมา กอร์ดอนเนี่ยเดินเข้าไปในห้องแต่งตัวเลยเขาไม่ได้ลงมาที่กลางสนามเพื่อที่จะมาจับไม้จับมือกับนักเตะเพื่อนร่วมทีมหรือคู่แข่งก็ตาม เดินเข้าไปในห้องแต่งตัวเลย อาการแบบนี้ผมมองว่าเขาไม่ค่อยปกติ ไม่ปกติคืออาการบาดเจ็บนะครับอาการบาดเจ็บแบบนี้น่าจะ มีสภาพที่พอสมควรเหมือนกันเหมือนกับที่ทูเคิลพูดหลังเกมเหมือนกันนะครับว่าเขาดูแล้วตัวของกอร์ดอนดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ วิ่งวิ่งเหมือนเข้าไปแย่งบอลเนี่ยโอ้โหพอมันสะดุดขึ้นมาแล้วมันเหมือนเป็นต้นขา ตอนแรกอะผมเข้าใจว่าน่าจะจุกหรืออะไรแต่ว่ามันไม่ได้มีแรงปะทะอะไรนะแต่ว่ามันเหมือนน่าจะไปมันสะดุ้งขึ้นมาครับต้องไปติดตามเหมือนกันว่าอาการบาดเจ็บของกอร์ดอนเนี่ยจะมากน้อยแค่ไหน ไม่ได้มีผลแค่ทีมชาตินะครับแต่อาจจะส่งผลยาวไปถึงนิวคาสเซิลด้วยที่ในช่วงท้ายเนี่ยผมว่าในเรื่องพื้นที่ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนลีกในเกมลีกนิวคาสเซิลก็ยังต้องสู้ต่อไปเหมือนกันและมีโอกาสได้ลุ้นด้วย แต้มกำลังได้เลยแล้วกำลังใจกำลังมาเลยเพิ่งได้แชมป์ลีกคัพไปหมาดๆเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะครับว่ากอร์ดอนนั้นจะเจ็บมากน้อยแค่ไหนน่าเป็นห่วงเหมือนกันเพราะว่า เจ็บแบบไม่ปะทะกับใครแบบนี้ผมมองว่ามัน ความหนักหน่วงน่าจะมีเยอะเหมือนกันประกอบกับที่ทูเคิลได้พูดหลังเกมด้วยเหมือนกันเอาล่ะแต่ยังไงก็อังกฤษวันนี้ฟอร์มสวยงามมากครับแล้วรูปแบบการเล่นผมชอบมาก ผมชอบรูปแบบการเล่นของทูเคิลมาก และเหมาะกับอังกฤษชุดนี้เหมือนกันนะผมว่าหลายๆจังหวะการเล่นน่ะนี่ขนาดยังไม่เนียนนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่อังกฤษชุดนี้นะหลอมรวมกันได้และเข้ากับเทคนิคของทูเคิลได้ดีกว่านี้อังกฤษจะน่ากลัวขึ้นกว่านี้เดี๋ยวรอดูเกมที่จะพบกับลัตเวียกันละกันว่าอังกฤษจะทำได้ดีแค่ไหนเดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันนะครับในเส้นทางของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกของทีมชาติอังกฤษเดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกัน ก่อนจะจากกันไปนะครับก่อนจะจากกันไปผมขออนุญาตฝากพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมนะครับในเรื่องของการสนับสนุนช่องของผมได้ตาม QR Code ที่ขึ้นทางหน้าจอนี้ได้เลยนะครับไม่ได้เจอกันหลายวันคิดถึงทุกคนมากๆนะครับขอบพระคุณมากๆจริงๆนะครับทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกกำลังใจด้วยขอบพระคุณมากๆครับ Enjoy ครับ